เกาหยัง เกาหยัง เกาหยังอยู่เนี่ย
เฮ้ย หน้าผากมันสิอยู่ลุ่มมันนั่นติ
โอ้ย ก็ฮู้จักอยู่ดอก เจ้าบ่น่าสิเกา
โอ้ย มันคันสิให้กูถูเอาติ
คันก็เกาหม่องอื่นก็สิบ่ได้บ่เนี่ย
โอ้ย คันหน้าผากสิไปเกาส่วนน้องมันสิเซาติ
มะพร้าว
Coconut.
มะพร้าวอ่อน
Young coconut.
บักพร้าวห้าว
มะพร้าวหยังเกาะ
มะพร้าวห้าว
มะพร้าวห้าว The coconut and the สะดิดสะดิ่ง มันห้าว มันสะดิดสะดิ่ง เรียกว่าหยัง
มะพร้าวเผา
เอาบ่ทันเบิดจะติบักพร้าวเดี๋ยวนี้
บักพร้าวเผา
ว่าสิเอามาเบิดสวนพุ้นติ มะพร้าวเผา มะพร้าวเผา The coconut and the ฌาปนกิจ เอาเหมือนอีเศร้านี่
คือสิว่าฌาปนกิจ
เอาฌาปนกิจกับเผาเนี่ยเนาะ
เนท
จ้า
อ้ายจีบโดนแล้วบ่มีใจให้อ้ายแล้วบ่
ก็มีอยู่
เอ้า มีอยู่หยังบ่คบกับเฮาจักเทื่อ
มีผัวไหมอ้าย
โคตรแม่ม
พี่จะเอาหนูสาโคเลยเหรอคะ
เออ
โคละ 4,000 นะ สาโคโคละ 4,000 ถ้าสาโคก็ 12,000 แต่ถ้าขี้ไปที ทีละ 2,000 2,000 เท่ากับหกทีก็ 12,000 สาโคหกที 4,000 2,000 หกที เดี๋ยวหนูไปเอาเครื่องคิดเลข
ไม่ต้อง ไม่ใช่ขายลาลัดวัด วัดพระธาตุล่ะ ตกกินกู ไม่ต้องคิดเลข
ตกลงแล้วนะ
เออ พวกเราหุ้นกันตัวคนละ 4,000 นั่น มากูมา 2,500 นี่ ใช่ กูอยู่หลังเพื่อน กูอยู่จุดรับน้ำอ่ะ กูสู้อยู่หน้า กูเสียบๆ เนี่ย มึงก็รู้ถึงเวลาท่วมปากหนังเพ
แหลมทองเอ๋ย
แม่นหยังน้อพี่สาลีเอ้ย
เจ้าผู้พักกะบำ พักกะบำ พักกะวอก เจ้าผู้กอกวอกบำ ลิงเฒ่าแค้นบักเข่ง
แม่นหยังพักกะวอก พักกะบำ
อีปอบมึงพญา
พญาบ่นี่ โอ้ยพี่เอ้ย ฟังเสียงเว้าดังมา สั่งมาม่วนแท้เนาะ สั่งมาฮวนฮวนก้องดังเข้าใส่ ห้วย
ใส่หู
ใส่หู ย่านแต่พี่นั่นแหล้ว มาตีแถลงเว้าเก่าหีให้หมอยหล่น โอ้ย ไปอีกแล้ว
อะ หม่องเงินมันคือบ่เกา
มันบ่คัน
คันบ่คันก็เกาแม่มันแล้วเป็นหยัง
เออ ย่านแต่พี่นั่นละมาตีแถลงเว้า เอาละมาจากตอกพี่เอ้ย จักบ่ถืกคอยอ บ่ถืกป้องสิกินคาต่างขิงห่วย
นั่น มันสิเสียวใส่มือ
บ่
โอ้ย อีนี่แม่
อันความรักบ่ได้ซื้อเกิดมาจากหัวใจ แม่นไผไผก็คือกัน ดังอีแหลมทองน้อย
เปลี่ยนซะแหลม
เปลี่ยนเนี่ย
เปลี่ยนหม่องแหลมทองน้อยหั่น
บ่
มันบ่คือ
แม่นไผไผก็คือกัน ดังอีแหลมทองเฒ่า
ไหนบอกขี้เกียจไง ทำไมขยันน่ารักจังอะ